สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลลออยนะคะ ที่นี่บริษัท thorauto นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ thorauto สาขา1นั่นเองนะคะ ยืนอยู่กับแบรนด์หลักอย่าง Toyota Vios นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ 1.5 รุ่น Mid นะคะ รถมือเดียวเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 86,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูdetail ตัวรถกันเลยสำหรับตัว Mid เนี่ยจะได้เป็นโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดหมอกจะมีให้คู่หน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะ เป็น LED มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ กระจกรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดสีดำมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกรถเลย และภายในนะคะต้องบอกเลยว่า สวยมากๆนะคะ นี่คุมโทนไปด้วยสีดำเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แผงประตูนะคะจะได้เป็นดำตัดลาย pink gold นะคะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ สามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ภายในก็คุมโทนไปด้วยสีดำเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีแตกลายงาหรือชำรุดฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถเก๋งนะคะ รุ่นน่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลย โครงสร้างนะคะ ให้ดูเลยว่าเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ เราการันตีเลยว่ารถเดิมจริงๆ ไฟท้ายจะได้เป็นแบบ LED แบบนี้กล้องมองหลังมีให้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ ทุกจุดได้เป็นสีโครเมียมด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะถึง 4 จุดเลย ภายในนะคะ ห้องเก็บของมีถาดยางกันเปื้อนมาให้แบบนี้นะคะ สวยๆเลยลูกค้าขา ล้ออะไหล่นะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยหน้าจอนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ได้เป็นแบบดิจิตอลเลขไมล์ก็วิ่งไปน้อยมากๆเลย 86,000 โลเท่านั้นเอง ในส่วนของหน้าจอนะคะ เดิมจากโรงงานเป็น touch screen นะคะ มาพร้อมกับจอถอยหลัง แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลย ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะคะดำสนิทแบบนี้นะคะ ให้ดูโครงสร้างซ้ายและขวากันก่อน เดิมทั้งคันน็อตทุกจุดนะคะ ไม่เคยผ่านการโดนประแจก่อนเลย ก่อนส่งมอบเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็สปาให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ด้านบนก็ฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์ตเนี่ยเรียงตัวสวยแบบนี้ สติกเกอร์คำเตือนแผ่นเพจแผ่นมอกครบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ อยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียงแค่ 7 ใบเทาตลอดอายุสัญญา แถมเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะคะ และลูกค้าเก่านะคะ บอกเลยว่าใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเอง สามารถรับรถกลับได้ภายในวันด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะวันนี้นะคะออยมีของแถมให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พรม diamond cut นะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้มากกว่า 20 สีเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องนะคะ บันทึกหน้าหลังนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของ thorauto นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ